พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกวันนี้นะคะ ปีเก่าจะบวกกับปีใหม่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อีกไม่กี่วันเราก็จะถึงปีใหม่ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของพ.ศ. 2567 นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆปีนะคะ ทุกๆเทศกาลวรดาก็จะมี ของพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะคะ ของแจกของแถมนิดหน่อยตามกำลังของเราเนาะแล้วก็สินค้าลดอยู่แล้วนะคะ จัดโปรลดให้ท่านตลอดนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะวรดาจะเอาผ้าคลุมไหล่เพิ่งมาใหม่ทุกผืนเลยนะคะ มายกจัดโปรให้ท่าน ผ้าของวรดาขายถูกแล้ว แล้วก็ของใหม่แล้วนะคะ ไม่มีของโละร้านนะคะ ไม่ใช่ของตกค้างที่อยู่ในร้านนะคะ ของวรดาใหม่ทุกผืนมาใหม่ ปกติผ้าคลุมไหล่ตัวนี้ราคาเต็ม 900 บาท เราก็มาขายกันอยู่ 600 บาท ก็ได้กำไรนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้วรดาจะมาพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ท่านผืนละ 580 ขาดทุนกำไรนะคะ แนะนำและชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจว่าขาดทุนกำไรนะคะ แต่วรดาก็ยินดีที่จะจัดโปรให้ท่านนะคะ วรดาขายของเอาที่พออยู่ได้ไม่ได้เอาแบบว่ามากมายนะคะ เอาที่ความเป็นจริง แต่รับรองของวรดาตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ ขอให้ท่านฟังราคาทุกคลิปนะคะ สินค้าของวรดา โอนเงินก่อนเท่านั้นไม่ได้มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ สินค้าของเราตรงเป๊ะทุกชิ้นตรงเป๊ะทุกผืนนะคะ ทุกอย่างอันไหนที่มีตำหนิอันไหนที่ว่าเราลดเราก็จะชี้แจงให้ท่านฟังเลยนะคะ ว่าสินค้าของเราเป็นแบบไหนมั่งนะคะ ผ้าทอมือ ผ้าทอเครื่องเล็กเราก็จะแนะนำอันนี้เป็นผ้าทอมือแท้คามแท้ของสกลนครเลยนะคะวรดาจะสตาร์ทให้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็เสียงเพลงจบลงไปแล้วแล้วก็มาสตาร์ทอันนี้นะคะยกจัดโปร 580 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผ้า ใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีผ้าตกค้างขาดทุนกำไรนะคะ ดูผ้าสวยงาม อันนี้พิเศษให้ท่านเลยนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านสวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย 580 นะคะ อันนี้คือขาดทุนกำไรวรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ จริงๆ ถ้าวรดายก 600 วรดาจะได้ผืนละ 20 บาท หรือ 25 บาทเท่านั้น แต่วันนี้ขอพิเศษให้ท่านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอาไปฝากไปต้อนให้ลูกให้หลานหรือลูกหลานฝากคุณยายได้สบายมากนะคะ ในราคา number 1 580 ผ้าคามสีตะกอผ้าเนื้อดี ยกเกรดมาแล้วนะคะ คัดเกรด A มาแล้วนะคะ เรามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ 580 เราจัดโปรให้ท่านสวยสีเข้มงามมากนะคะ ผ้าวรดาเอาผ้าที่แบบใหม่ แล้วผ้าวรดาไม่มีตกค้างนะคะ ผ้ามาใหม่ท่านดูได้เลยนะคะ แต่ละคลิปแต่ละคลิปสินค้าของวรดาเอาทันก็ทันเอาไม่ทันก็จะได้แบบลายใหม่นะคะ สวยค่ะ อันนี้เราก็แบ่งปันทั้งใหญ่ทั้งยาวให้ท่านนะคะ พิเศษนะคะ 580 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรางามแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่าน 580 เท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ number 2ก็มีอยู่1ผืนเท่านั้น เป็นครามสีเข้มสีตะกอเกรดเอยกช่อยกดอกนะคะ สินค้าของเรายกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 580 เท่านั้นจากราคาเต็มพื้นละ 900 บาทนะคะ ขายถูกๆมันๆขายให้คนหมั่นไส้ไปเลยนะคะ เราขายพิเศษถูกๆเลยนะคะ 580 นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง FC ของเวลาทุกท่านนะคะ มาอีกเป็นผืนที่3นะคะ อันนี้เป็นสีพาสเทลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ สีครามจืดเรียกว่าสีพาสเทลท่านดูนะคะ ลายงามมากนะคะ สีสวยงามจริงๆวรดาก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 580 นะคะ 580 580 จาก 900 เราให้ท่าน 580 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย ท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกก็ทักทายกันเข้ามา เรามีจริงพร้อมขาย เรามีแท้แน่นอน เราพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราขายด้วยความจริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเราขายด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ท่านซื้อผืนไหนท่านจะได้ผืนนั้น เราจะไม่มีการที่แบบเอาผืนอื่นส่งให้ท่านแน่นอนนะคะ พิเศษสุดๆ 580 นะคะ ดูสีเลยค่ะสวย ตัวนี้เป็นลายพิเศษมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะลายนกยุงนะคะลายนกยุงจริงๆลายนกยุงจะขายไม่ได้ราคานี้เราก็มาแบ่งปันท่านพิเศษ600 บาทนะคะลายพิเศษลายนกยุงนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ในคลิปนี้ลายพิเศษมีผืนเดียวลายนกยุงนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สุดๆไปแล้วนะคะ580 คือลายธรรมดา อันนี้คือ600นะคะ เราจัดโปรแบ่งปันแล้วมีผืนเดียวนะคะ ผืนเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะผืนเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ พิเศษให้ท่านนะคะ600 บาทจ้า สินค้าทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายนะคะ เราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็น ผืนที่5นะคะ เคยมานะคะ แต่รอบนี้ยังสวยอยู่วรดาก็เอามาเพิ่มเติมอีกนะคะ สวยค่ะ อันนี้วรดาก็มาจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ เป็นลายปกติมีทั่วไป 580 นะคะ สีครามน้ำทะเลสวยงามมาก ท่านใดเข้ามาดูชม ท่านอยากได้ก็รีบทักมานะคะ สินค้ามีลายละผืนเท่านั้น วันนี้สินค้าเยอะแต่มีลายละผืนนะคะ 580 ค่ะ สวยทุกผืน สวยทุกลายนะคะ งามแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ มาอีกอันนี้ number 6นะคะ อันนี้สีครามครามเข้มสวยมีขอบสวยงามมาก เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ในราคาพิเศษเพียง 580 เช่นกัน ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ ท่านดูท่านชมเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคไหม สินค้าของเราทุกผืนนะคะ ชัดเจนนะคะ พิเศษ 580 number 6นะคะ สวยทุกผืนทุกผืนงามเนื้อนิ่ม เนื้อละเอียดขอบงามวรดาก็พิเศษให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆให้ท่านไปเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ แบ่งปันท่านนะคะ 580 นะคะ 580 นะคะ มาอีกอันนี้ number 7นะคะ number 7นี่ก็สวยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนท่านดูเชิงดูลายของเขาเลยนะคะ ดูเชิงดูลายของเขาเลย แบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษนะคะ 580 ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้ามีลายละผืนนะคะ มีลายละผืนเราให้ท่านพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ 580 นะคะ กติกาเราคงเดิมนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น ค่าส่งรอบละ 50 บาท วงเล็บ 5 ชิ้นนะคะ ชิ้นต่อๆไปจะเป็นชิ้นเพิ่มชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็อยู่ในกติกาเดิมตลอดนะคะ ค่ะ number 8ลายนี้ก็เคยมานะคะ ขายหมดแล้ว แต่หมดแล้วเราก็เอามาเพิ่มได้เพราะสินค้ายังสวยแล้วก็ขายได้นะคะ ทุกผืนสวยทุกอย่างนะคะ 600 ไม่ขายนะคะ ขาย 580 900 ไม่ขายขาย 580 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีขายทุกสิ่งทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านแน่นอนนะคะ สินค้าสวยจริงแท้แน่นอนเลยนะคะ พิเศษ 580 นะคะ มีแต่ผืนงามงามงามนะคะ มาอีก number 9นะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ได้ผืนเดียวนะคะ ลายนี้ขอบเขียวนะคะ เขียวตองอ่อนงามมากนะคะ บางรอบก็ได้เยอะรอบนี้ได้ผืนเดียวเขียวตองอ่อนนะคะ สวยแท้แน่นอนให้ท่านนะคะ 580 ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ number 9มีผืนเดียวเท่านี้ขอบสีเขียวสวยเขียวตองอ่อน ลายหมี่ชัดนะคะ ลายหมี่ชัดคมงามมากนะคะ เราก็ให้ท่านนะคะพิเศษนะคะ มาอีกแล้ว number 10อันนี้ก็สวยนะคะ number 10สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นเหลือง นี่ค่ะ เหลืองไผ่นะคะ เหลืองไผ่จะอ่อนนะคะ เหลืองไผ่จะอ่อนสวยงามมากท่านดูเลยนะคะ สวยค่ะ เราแบ่งปันให้ท่านเหมือนกัน 580 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลย สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านตรงเป๊ะตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ มาอีก number 11นะคะ number 11นี่ก็สวยทุกผืนงามมากมากมากคัดเกรด A มาเลยนะคะ AA Premium นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ท่านดูเลยนะคะ แต่ละลายสวยค่ะ แต่ละลายงามมากทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ เราก็ให้ท่านเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างพิเศษเลยนะคะ 580 เท่านั้นพิเศษสุดๆไปเลย 580 นะคะ ท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ number 11 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าของเราบางครั้งก็หมดนะคะ บางครั้งก็ไม่มีลาย บางครั้งก็ทอไม่ทันนะคะ มาอีกนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะผ้าทุกผืนมาใหม่ทุกผืนเนื้อละเอียดคมชัดนะคะท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ ดูเชิงดูลายสวยค่ะเราแบ่งปันให้ท่านอันนี้ number 11นะคะสวยจริงๆสวยแท้แน่นอนสวยตรงปกนะคะไม่ได้สวยหลอกๆสวยแท้แน่นอนนะคะเราแบ่งปันให้ท่านนะคะราคาก็มิตรภาพเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาเป็น number 13นะคะ number 13ก็สวยอันนี้ก็เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะผ้าแต่ละผืนลายไม่เหมือนกันนะคะแต่จะเฉียดกันนิดนึงขอให้ท่านดูท่านเล็งดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะมันจะออกมาประมาณนี้เห็นไหมคะสวยใหญ่ยาวสวยใหญ่ยาวจริงๆนะคะ580เท่านั้นเองนะคะจัดโปรจากผืนละ900ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะพิเศษพิเศษพิเศษนะคะ580นะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งามมากๆเลยนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะผืนนี้ก็สวย อันนี้ก็จะเป็น number 14นะคะสินค้าโอเคไหมทุกผืนงามมาก number 14ท่านดูเลยนะคะงาม เนื้อดีตรงเป๊ะตรงหน้าปกนะคะ number 14นะคะสวยผ้าของเราไม่มีตำหนิแม้แต่ผืนเดียวผ้าของเราสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะแบ่งปันแบ่งปันนะคะสุดเลยสุดเลยนะคะแบ่งปันสุดๆเลยนะคะ มาอีก number 15ผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะโอ้โหหนักตึ้งเลยนะคะผ้าแต่ละผืนหนักตึ้งเลยนะคะโอเคดูลายดูเชิงของเขาเลยค่ะสวย สวยงามแบ่งปันให้ท่านนะคะ number 15นะคะสวยจริงๆ number 15แบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะจากราคาผืนละ900เราให้ท่านเลยเพียงผืนละ580จัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านสวยสวยจริงๆนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะมีผ้าขาวม้ามานะคะมารอบก่อนหมดทุกผืนวันนี้ก็มีนะคะแต่ผ้าขาวม้าท่านอยากได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะช่วงนี้สินค้าครบ จากผืนละ599เราให้ท่านแค่ผืนละ120 บาทใหญ่ยาวนะคะลายแบบนี้ใหญ่แบบนี้นะคะวรดาเคยเอามาขายเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ1 2นะคะ3 4 5 5ผืนที่ยกโชว์นะคะท่านอยากได้กี่ผืนมีเยอะค่ะห่อเรียบร้อยแต่ของยังไม่ห่อก็มีวราก็จะนำเสนอให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะมีอยู่ทั้งหมด5ผืนตอนนี้ก็ยังไม่ห่อก็มีท่านอยากได้กี่ผืนทักมาอยากได้สีประมาณไหนวรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้ ให้ท่านพิเศษราคา220 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็มาแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะวันนี้วรดาก็มาเอาสินค้าดีๆนะคะมา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ท่านถูกๆทุกสิ่งทุกอย่างหากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะวรดาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีตรงหน้าปกนะคะ พร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ